ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความมืดมัวกันลูกไกล แต่ ลูกเชื่อพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องสชนที่รักทุกท่าน ในหนังสือเยเรมีย์นั้นจะทำให้เราเห็นว่า ตลอดชีวิตของท่านเยเรมีย์ท่านไม่ได้มีความสุขใจอย่างที่พวกเราคิดคิดกัน แต่ท่านถูกปองร้ายอยู่ตลอดเวลา ท่านเห็นว่าชาวยิวหลายคนคิดทำร้าย มี คำที่เขากล่าวนี่ก็คือมาเถิดจงวางแผนปองร้ายประกาศกเยเรมีย์เพราะว่าธรรมบัญญัติจะไม่สูญหายไปจากบรรดาสมณะ และท่านก็สวดว่าไงครับข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดทรงสนพระทัยข้าพเจ้าโปรดทรงฟังเสียงคู่อริของข้าพเจ้าเถิดความชั่วเป็นการตอบแทนความดีหรือเขากำลังขุดหลุมไว้ดักข้าพเจ้าโปรดทรงระลึกว่าข้าพเจ้าเคยยืนเฉพาะพระพักตร์เพื่อทูลขอความดีให้เขาเพื่อหันพระพิโรธของพระองค์ไปจากเขา ดูแล้วเหมือนกับว่าเยเรมีย์นี่ทำความดีแต่สิ่งที่ได้รับก็เป็นความ ไม่ดีนะครับเพราะชาวบ้านเขา หาเรื่องหาราวอยู่ตลอดชีวิตของท่าน ท่านเป็นคนที่หวังดีต่อประชากร นำพระวาจาของพระเป็นเจ้าไปตักเตือนแต่แทนที่ชาวบ้านจะกลับใจ ก็หาว่าเยเรมีย์นี้เสือก ไปพูดสิ่งที่เขาไม่อยากฟัง นี่แหละครับพี่น้องหลายครั้งพวกเรา พอใจเหลือเกินเวลาที่ใครชมเชยเรา บางทีเขาอาจจะโกหกเราก็ได้ แต่เราจะไม่ยอมรับนะครับถ้าหากว่าเขา มาบอกว่าเนี่ยเราผิดอย่างนั้นอย่างนั้น บางทีเราก็ต้อง ทำใจ ทำใจ แบบ กลางๆหน่อยเพื่อจะได้รู้ว่า อะไรเป็นอะไร แต่ในที่สุด อย่างที่เยเรมีย์ ได้พูดก็คือ ท่านได้ทูลพระเป็นเจ้าและพระเป็นเจ้าก็ฟัง ท่านพูดนะครับ ส่วนในพระวรสารในวันนี้ พระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นกรุงเยรูซาเล็ม พระองค์ทรงพาอัครสาวกสิบสองคนออกไปแล้วตรัสแก่พวกเขาขณะเดินทางว่าบัดนี้พวกเรากำลังขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม บุตรแห่งมนุษย์จะถูกมอบแก่บรรดาหัวหน้าและสมณธรรมาจารย์ อันที่สองคือเขา จะตัดสินชีวิตของตัดสินประหารชีวิตพระองค์ อันที่สามก็คือ จะมอบให้คนต่างชาติสบประมาทเยาะเย้ย และอันที่สี่ก็คือจะโบยตีพระองค์ และอันที่ห้าอันสุดท้ายก็คือ นำพระองค์ไปตรึงกางเขน แต่ ในวันที่สามพระเยซูเจ้า จะกลับคืนชีพ และจากนั้นเราก็จะเห็นเรื่องของผู้ชายสองคน ที่เป็นพี่เป็นน้องกัน ได้รับการ มาให้การแนะนำให้พระเยซูเจ้าได้เห็นว่านี่ก็คือพี่นี่ก็คือน้องแล้วพระองค์ถามว่าต้องการอะไรมารดาก็บอกว่าขอพระองค์ทรงอนุญาตให้บุตรทั้งสองของข้าพเจ้านั่งข้างขวาคนหนึ่งข้างซ้ายคนหนึ่ง แต่พระองค์ก็ บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของพระบิดาท่านจะดื่มถ้วยของเราได้หรือพวกนั้นบอกว่าได้พระเจ้าก็แหมสบายอยู่แล้วเขาไม่รู้ว่าอะไรใช่ไหมครับ เพราะสิ่งที่พระองค์พูดถึงการทรมานที่เขาไม่มองไม่เห็น และพระองค์ก็ตรัสกับเขาว่าท่านจะดื่มถ้วยของเราแต่การที่จะนั่งข้างขวาหรือข้างซ้ายของเรานั้นไม่ใช่หน้าที่ของเราจะจัดให้ พี่น้องครับ สามครั้งสามคราที่พระเยซูเจ้าพูดถึงการทรมานของพระองค์ เราอาจจะเข้าใจ ด้วยการมอง ปฏิกิริยาที่บรรดาศิษย์ของพระองค์ได้ได้แสดงออก ครั้งแรกนั้นนบุญเปโตรเป็นไงครับ โอ้ยเป็นตัวแทนของอัครสาวก มาคัดค้านอย่างเต็มที่เลยเป็นไปไม่ได้ที่พระองค์จะถูกทรมานจุดถูกฆ่าตายเป็นไปไม่ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ท่าน พูดในนามของอัครสาวก ส่วนครั้งที่สองเมื่อพระองค์พูดถึงการทรมานพวกเขาก็เงียบ เงียบ คล้ายๆกับ เริ่มคิดแล้วนี่หมายความว่า เขาเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่าง อย่างน้อยที่บอกว่าเข้าใจบางอย่างก็เพราะเขาไม่คัดค้านอีก แต่ในวันนี้พวกเราได้ยิน การทำนาย การถูกทรมานครั้งที่สามนี่นะ พวกเรา ก็ มารำพึงถึงคำถามที่พระเยซูเจ้าทรงมีต่อ ยากอบและก็จอห์น แล้วเราก็มาดูซิว่าคำตอบของเขาเป็นยังไง พระเยซูเจ้าถามเขาว่านี่พวกเธอจะดื่มจอกกาลิกส์ที่เรากำลังดื่มได้ไหม พวกนั้นก็ตอบได้พระเจ้าค่ะ การตอบอย่างนี้อาจจะเร็วเกินไปหรือเปล่าพี่น้อง ตอบแบบไม่คิด ตอบแบบใจกว้าง แต่ในความจริงแล้ว พวกเขาไม่ได้เข้าใจดอกว่าสิ่งที่พระเยซูเจ้าพูดนั้นก็คือการทรมานของพระองค์และเขาเองนะพร้อมจะรับทรมานหรือไม่ พระเยซูเจ้าก็ตอบรับคำตอบของเขา แล้วก็ได้สัญญาของกับพวกเขาว่า พวกเขา จะดื่มกาลิสของพระองค์แน่นอน ซึ่งเราก็ทราบทีหลังว่า นักบุญยากอบนั้นก็ ถูกฆ่าตาย เป็นคนแรกในบรรดาอัครสาวก ทั้งสิบสององค์นั้นนะ ยากอบถูกฆ่าตาย แล้วนักบุญจอห์นก็ถูกทรมาน ตามตำนานก็บอกว่าโยนเข้าไปในน้ำเดือดแต่เนื่องจากว่าพระเป็นเจ้า ทำอัศจรรย์เขาก็ถูกเนรเทศเข้าไปอยู่ในเกาะแห่งหนึ่งชื่อปัตมอส อยู่แบบ ไร้คุณค่าเลยทีเดียวแหละนั่นก็คือการทรมานอีกแบบหนึ่ง พี่น้องครับเมื่อเราดูการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูเจ้า การทรมาน แล้วก็ หลังจากนั้น พระองค์ก็ถูกฆ่าตายเนี่ยพระศาสนาจักรคาทอลิกของเราเนี่ย รู้สึกจะเดินตามรอยเท้าของพระเยซูเจ้ามาตลอด จนถึงเวลานี้ก็มี คนบอกว่า คนที่ถูกฆ่าตายเพราะความเชื่อในองค์พระเยซูเจ้าก็มีแปดสิบล้านคน ยิ่งในสมัยใหม่เนี่ยฆ่ากันง่ายๆเลย อย่างเช่นในประเทศปากีสถานเนี่ย ก็เมื่อเร็วๆนี้ก็มีการฆ่ารัฐมนตรีคนหนึ่ง ที่เป็นคาทอลิก แล้วนอกนั้นก็ยังมีการถกเถียงกันไม่สิ้นสุดก็คือ การที่จะกล่าว คำประมาท พระอาหล่อเนี่ย มัน ใครก็ได้ที่ ไปฟ้อง แล้วคริสตชน ก็จะไม่ทำไม่มีทางป้องกันเลย เพราะเวลาไปบอกข้าพเจ้าได้ยินเขาด่านะแล้วอย่างนี้ก็ตำรวจก็ไปจับแล้วจากวันรุ่งขึ้นก็แขวนคอคนแล้วคนเล่าอันนี้ก็คือมรณสขี ที่กำลังดื่มถ้วยกาลิกที่พระเยซูเจ้าเคยดื่มก็คือตายบนไม้กางเขนและอย่างทารุณด้วย นี่ดูแล้วดูสหประชาชาติบางที เป็นเสือกระดาษในเวลาที่มองไป ดูวัฒนธรรมดูเรื่องศาสนา ดูเรื่องของการปฏิบัติแบบ ไม่เป็นธรรมเนี่ย คล้ายๆกับว่ามีแต่กฎแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ แบบประเทศปากีสถานเนี่ยตายมาเป็นพันๆคนแล้วและกำลังตายอยู่ แต่เราก็ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้หรืออย่างไร ในความเป็นจริงแล้วมนุษย์ทุกวันนี้ พัฒนาในหลายเรื่อง แต่บางเรื่องเนี่ย รู้สึกว่าจะล้าสมัยเหมือนกัน ฉะนั้นในวันนี้เราคงไม่พูดอะไรมาก เราคงจะบอกว่า ถ้าหากพวกเรา ยอมรับ ว่าพระเยซูเจ้า จะต้อง รับทรมาน แล้วก็ตายบนไม้กางเขนและกลับคืนชีพเนี่ย พวกเราเองก็คงจะ ในชีวิตของเราจะมีความสุขอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีความทุกข์ และหลายครั้งเราต้องยืนยันความเชื่อของเรา ด้วยความเจ็บปวด ด้วยความเสียสละ ก็ขอให้เราทำในพระนามของพระเป็นเจ้า และจงมีความสุขเถิด สวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์ท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง